สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้สวยงามและน่ารักมากเลยค่ะทุกคน กลีบเหมือนดอกไม้จริงๆมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองทำดู ทำไม่ยากนะคะ ดอกนี้สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ใส่ก้านปากแจกันได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมริบบิ้นนะคะ เป็นเบอร์ 2 ขนาดความยาวอยู่ที่ 100 เซนติเมตรค่ะ ประกบกันแบบนี้เป็นคู่ๆกับกากเพชรสายกับ เนื้อทรายธรรมดา จะใช้ระฆังหรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ตามที่เรามีค่ะ ตัดมาเป็นแบบนี้ สาเหตุที่เราต้องประกบนะคะ เพื่อให้ดอกของเรามีดอกที่แข็งแรง แล้วก็กลีบที่แข็งแรงค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ พอได้แบบนี้ตัดไปให้แหลมทั้งสองด้าน และหลังจากนั้นค่ะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้จะพาพับริบบิ้นให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ3 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ค่ะ และหลังจากนั้นเราจะมากดด้านนี้ให้เป็นรอยพับไว้เลย แบบนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นพลิกกลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบนเลยค่ะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำฐานสีค่ะ วิธีการทำฐานสีเตรียมริบบิ้นก่อนเป็นคู่ๆเลยนะคะ ไม่ได้เรียก1คู่คือ1เส้นนะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นห่วงตรงรอยพับค่ะ ห่วงที่1นะคะ ทางซ้ายมือ ห่วงที่2ทางขวามือ เอาห่วงที่2ค่ะ คล้องห่วงที่1แบบนี้ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าค่ะ จะอยู่ด้านบนแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นที่3ค่ะ ตรงรอยพับนะคะ นำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่2เลยแบบนี้ค่ะ คล้องไว้แบบนี้ นี่นะ เส้นที่4ค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับมาแบบนี้ จับแบบนี้ค่ะ บิด แล้วก็อ้อมเข้าจากทางซ้ายของห่วงที่1 ดึงมา ให้ได้ระดับนี้ แล้วล้วงเข้าตรงกลางค่ะ ควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ แล้วดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะ พอได้แบบนี้ค่ะ เราจะจับเส้นด้านในเราจะจับเส้นด้านบนของฝั่งขวาค่ะ1เส้นก็คือ1คู่แบบนี้นะ พับเฉียงขึ้นมา นี่ค่ะ เป็นเส้นที่1 เส้นถัดไป ด้านบนนะคะ เป็นเส้นที่2 เส้นที่3ค่ะ ทางซ้ายมือ เส้นที่4จากทางด้านล่างค่ะ แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ สอดลอดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ กดให้เป็นรอยพับไว้ วางลงเพื่อให้ง่ายต่อการหยิบริบบิ้นในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำส้มกันค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาก่อน1เส้นแบบนี้ เส้นถัดไปหยิบวนมาทางขวานะคะ โค้งไขว้ทับขึ้นมาค่ะ แบบนี้ ถัดไปค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมา 3แล้วนะคะ 4ค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมา พอด้านบนไขว้ทับกันอยู่4เส้นแบบนี้ ให้จับเส้นด้านในสุดวางลงระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่างนี้นะคะ แล้วเราก็หยิบเส้นด้านล่างเส้นนี้ค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมา พอด้านบนมีสีวางลงเช่นเคยค่ะ ล่างขึ้นค่ะ ล่างขึ้นแล้วนะคะพอด้านบนมี4วางลงค่ะ ล่างขึ้นนะคะ พอด้านบนมี4วางลงเช่นเคยล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมี4วางลงเช่นเคย ด้านล่างหมดนะคะเหลือเป็นห่วงยกขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการสอดริบบิ้นแล้วมือหนีบไว้นะคะ3เส้นด้านบนค่ะเราจะหยิบเส้นด้านในนะคะ สอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวนะนี่ค่ะห่วงแรกห่วงเดียวนะ สอดลอดไปเลย1ห่วงค่ะ เส้นที่2ค่ะด้านในมาด้านในนะคะสอดมาที่ห่วงที่1แล้วก็ห่วงที่2สอดลอด2ห่วงเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ สุดท้ายค่ะลอดห่วง1ห่วง2แล้วก็ห่วง3ค่ะ แบบนี้ ลอดให้ได้3ห่วงค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ทำให้กระชับเข้ามาเลยค่ะ สามารถใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ได้เช่นกันนะคะแต่ว่าดอกนี้ก็สามารถใส่เหรียญที่หลังใส่ก้านปักจากกันทำไม้ เสียบธนบัตรได้พอได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะ แบบนี้นะแล้วเราดึงให้กระชับเบาๆค่ะ พอได้แบบนี้ค่ะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะเป็นเส้นแรกเราจะทำส้มอีกชั้นอีกด้านหนึ่งกันนะคะเราจะมานับ1นับ2นับ3เราจะเอาเส้นนี้มาลงช่องนี้ โดยข้ามริบบิ้น3เส้นนะคะ นี่ค่ะเริ่มเลยค่ะโค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวาโดยข้ามริบบิ้น3เส้นเส้นถัดไปจะเป็นเส้นนี้ก็จะมาลงช่องนี้ก็จะข้าม3เองนะคะ แบบนี้ค่ะ ข้าม3มาเลยค่ะ ถัดมานะ จะเป็นเส้นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นใช้มือด้านล่างหนีบไว้นะคะทุกคนเพื่อความไม่ยุ่งเหยิงค่ะ แบบนี้นะโค้งข้าม3มาเรื่อยๆเลยค่ะ โค้งข้าม3มาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาโค้งข้าม3มาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะเส้นถัดมาค่ะอย่าลืมนะคะทุกคนโค้งมาปกติแต่ว่าสอดลอดไปตรงนี้ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านในสุดสอดลอดเส้นเดียวนะคะ ดึงมาให้กระชับค่ะ ถัดมาค่ะ สอดไปที่เดียวกันนะคะ เบี่ยงลอดริบบิ้นออกมา2เส้นตรงนี้ค่ะ1 2เห็นไหมคะเส้นสุดท้ายก็เหมือนกันค่ะสอดไปที่เดียวกันค่ะ สอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น3เส้น1 2 3แบบนี้ ดึงให้กระชับเรียบร้อยค่ะพลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้ค่ะ นะคะหลังจากนั้นเราสอดเก็บริบบิ้นค่ะโค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาแล้วสอดลอดไปตรงๆ สอดลอดริบบิ้น3เส้นนะคะ1 2 3ปลายริบบิ้นทะลุออกมาตรงนี้ ทำแบบเดียวกันค่ะวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ สอดครบแล้วนะคะก็ดึงให้กระชับเบาๆเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นค่ะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะเราจะทำเกสรตรงกลางกันนะคะ วันนี้เราจะเป็นเกสรรูปแบบใหม่นะคะ จับริบบิ้นแบบนี้ค่ะโหดึงริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ปลายริบบิ้นอย่างนี้ค่ะ แบบนี้นะ แล้วไม่ได้จะพาสอดนะคะ จับเส้นนี้เนาะ สอดค่ะ สอดเข้าไปใต้เส้นของตัวเองค่ะ แล้วลอดออกมา ลอดสองนะคะ ให้สังเกตเห็นไหม สอด ใต้เส้นของตัวเองแล้วก็มาลอดเส้นทางซ้ายด้วยแล้วค่อยๆดึงค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ สอดให้ได้แบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาดึงจากกลีบให้เท่าๆกันนะคะดูอีกทีนะ โค้งขึ้นไปด้านบนโค้งแบบนี้ค่ะ ให้ได้เป็นกรวยแบบนี้แต่ว่าปลายริบบิ้นนะคะสอดลอดเข้าไปใต้เส้นนี้ เส้นของตัวเองนะคะ เส้นที่เป็นผลส้มแล้วก็ลอดออกมาตรงนี้ ลอดสองเส้นนั่นเองนะคะจัดออกไปด้วย แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะทำแบบเดียวกันค่ะวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราสอดครบทั้ง8เส้น เราดึงจากกลีบให้เท่าๆกันนะคะ วันนี้สังเกตนะคะ แม่จะดึงเอียงขึ้นมาด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นดึงเอียงมาด้านบนเพื่อให้ตรงปลายแหลมของเราหันออกมาด้านนอกนิดนึงค่ะ จะได้เพิ่มความแบบ อ่อนช้อยนิดนึงค่ะ นี่ต้องลงไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ เทคนิคนะคะ กดด้วย อันนี้โดนหนีบมากเกินไปเราก็ขยับขึ้นมานะคะ ถ้าโดนหนีบมากเกินไปเราก็ขยับขึ้นมา นี่ค่ะ เราหาจังหวะน้ำหนักมือของเราให้เหมือนกันค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ดึงเอียงให้เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ กลีบได้แบบนี้เหมือนกันแล้วนะคะ เหมือนกันแล้ว ในขั้นตอนต่อไปจับตะแคง จับตะแคงนะคะ แล้วก็จะบิดริบบิ้น จับแบบนี้ บิดริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ นะคะ แล้วก็จะบิดแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนแม่นิดจะพาสอดตรงนี้ไม่ต้องข้ามนะคะ มันจะมีแบบนี้แบบข้ามแล้วก็แบบไม่ข้าม จะได้มาใกล้เคียงกัน จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ จะได้เล็กๆสั้นๆอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าเป็นอีกแบบนึงถ้าข้ามก็จะมาสอดตรงนี้ ทำได้ทั้งสองแบบค่ะทุกคน ดูอีกทีนะคะ จับริบบิ้นแบบนี้แล้วก็สอด เอาม้วนขึ้นมาแล้วค่อยสอดค่ะ แบบนี้ ก็สอดนะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันไปเรื่อยๆให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ สอดออกคนละที่กันนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เราดึงจัดกลีบตรงนี้ให้เท่าๆกันนะคะ ก็เอาประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นแม่นิดจะพาสอดเก็บริบบิ้นขึ้นมาด้านบนอีกทีหนึ่งนะคะ โค้งปลายริบบิ้นลงด้านล่างและสอดย้อนกลับขึ้นมาด้านบนตรงนี้ค่ะ ถ้ากลัวริบบิ้นมันดึงกันขึ้นมานะคะ เทคนิคเดิมค่ะ เทคนิคเดิม วาบไว้ นี่แบบนี้ไว้นะคะทุกคน ก็ อย่างนี้เลยค่ะ สอดตามขึ้นมาเลย อย่างนี้ค่ะ ขอบคุณเทคนิคดีๆจากคุณชลดานะคะ ก็ดึง จะทำให้ เส้นนี้ไม่ถอยกลับขึ้นมาด้วยนะคะ ทำแบบเดียวกันค่ะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ทุกคนดูรู้สึกว่าในรอบนี้ ริบบิ้นแม่นิดดูจะเหลือเยอะ แต่เมื่อคืนนี้แม่นิดซ้อมไว้นะคะ ก็คือตัดที่ความยาว 90 เซนติเมตร เหลือแบบพอดีพอดี พอตอนทำคลิปจริงๆแม่นิดให้เพิ่มขึ้นมาที่ 100 เหลือเยอะ ฉะนั้นก็คือขึ้นอยู่กับการว่าเราดึงกระชับมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ ถ้ากระชับมากริบบิ้นก็จะเหลือเยอะ ถ้าทำหลวมๆริบบิ้นอาจจะไม่พออย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนดูน้ำหนักมือของตัวเองดีๆ หลังจากนั้นก็เรามาปรับลดริบบิ้นตามความเหมาะสม จะทำได้ตั้งแต่ 90 ขึ้นมาจนถึง 100 นะคะ ถ้ากลัวไม่พอแรกๆแม่นี่แนะนำให้ตัด100เลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้แม่นี่ตัด 90 แทบจะไม่พอค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะ แบบนี้ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราทำกลีบชั้นที่2นะคะ ดึงริบบิ้นลงมา แบบนี้ เราจะมาสอดตรงนี้นะคะ ทุกคน ไม่ได้สอดนำร่องไว้ก่อน เนี่ยเอาสอดจากตรงนี้ขึ้นไปก็ได้ เห็นไหมเราจะสอดลงตรงนี้แต่เป็นเส้นนี้นะ หมุนให้ได้แหลมเหมือนกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดอย่างนี้อีกทีนึงแล้วก็สอดเลยค่ะ สอดตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้ ไม่ได้น่าจะสอดจริงๆมันต้องสอดเข้าไปด้านในของตัวนี้เพื่อไม่ให้ริบบิ้นตรงนี้ถอยกลับลงมาเราเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ สอดไปด้านในของเส้นที่เรานำร่องไว้นะคะ จะป้องกันการไหลกลับของริบ แม่นิดก็ทำผิดอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ดึงเส้นนี้ก่อนเห็นไหมคะตรงนี้จะไม่ไหลกลับมาด้วย จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราดึงจัดกลีบให้กระชับเข้าไป แบบนี้ค่ะ จะได้สองชั้นแบบนี้นะคะ จะได้สองชั้นแบบนี้ กลีบเสมือนจริงมากเลยค่ะทุกคน นี่นะเราจะสอดตามลงมาตรงนี้เลยดึงลงมาก่อน บิดให้ได้เป็นปลายแหลม แล้วก็บิดอย่างเงี้ยแล้วก็สอดนะคะ มันนี่ชอบกลีบตรงนี้มากเพราะว่าพอทำออกมาแล้วกลีบเสมือนดอกไม้จริงมากเลยแบบ ไม่ต้องเป๊ะมากค่ะ เป๊ะมากเกินไปมันก็ไม่เหมือน ไม่ธรรมชาติ นี่ก็เลยมองดูว่าโอ้ยแบบนี้ก็น่ารักดี เนี่ยเดี๋ยวสอดครบ แล้วเรามาจัดอีกทีหนึ่งนะคะ เอ๊ะริบบิ้นน่าจะพอดีอยู่นะ เหลือก็ไม่เยอะหรอกไม่เสียดายมาก90น่ะจะทำให้พอดีต้องเป็น95นะคะทุกคน95น่าจะพอดี สอดค่ะ สอดสอด กากเพชรไม่ลงไปด้วยเอาไหม สอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยให้สังเกตกลีบของเราค่ะจะแบบ ฟูๆฟ่องๆกระจัดกระจาย <laughs> ไม่ได้เป๊ะมากแต่ว่าไม่ได้ดูจากดอกจริงของเราคือ กลีบเสมือนจริงอะค่ะสวยอยู่นะคะ เนี่ยสวยมากเลยเดี๋ยวมาดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ การดึงจัดกลีบตรงนี้นะคะไม่จำเป็นต้องแน่นมากให้ฟูๆฟ่องๆไว้แบบนี้ก็จะสวยไปอีกแบบนึงหรือถ้าใครชอบกระชับก็ดึงเข้าไปได้ค่ะ เนี่ยไม่ได้ชอบแบบฟูๆแบบนี้สวยมากเลย ดอกจริงน่ารักมากเลยค่ะ แบบนี้นะพอในขั้นตอนนี้นะคะเราจะสอดเก็บริบบิ้นและ ตัดริบบิ้นให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้นะ แล้วสอดเก็บขึ้นมาด้านบนอย่างนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ สวยงามและน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ของเราจัดนิดนึง ใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะคะ นี่ไม่ได้ใส่เข้าไปแล้วว้าว สวยงามมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ